สวัสดีค่ะ olrepublic ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยค่ะ รับรองค่ะว่าวันนี้มีท่าที่พอทุกคนดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆ วันนี้จะเป็นท่าปลาค่ะ ท่าปลานะคะมีประโยชน์อย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องชอบกัน ก็คือว่าช่วยปรับบุคลิกให้ดูสง่าผ่าเผย เคยเห็นไหมคะคนที่เดินไปไหนมาไหนหน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี แต่ว่าเวลาเดินเนี่ยหมดสวยเลยเพราะว่าจะชอบห่อไหล่แบบนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ เหตุผลหนึ่งนะคะที่เป็นไปได้ว่าทำไมไหล่ของหลายๆคนถึงห่อลงมา ก็เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณด้านหน้าของหัวไหล่นั้นน่ะอาจจะตึงอยู่บ้าง เราก็เลยจะมีท่าปลาตัวน้อยนี่แหละ จะมาช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ แล้วก็หน้าอกให้เปิดออก วิธีฝึกท่าปลาก็ไม่ยากเลยค่ะ เราเริ่มจากการนอนหงายก่อนค่ะ นอนหงายเสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆเดินมือไปใต้บั้นท้าย ดึงข้อศอกเข้ามาหากัน ดันข้อศอกลงที่พื้นเพื่อจะยกหน้าอกขึ้น จากนั้นเหยียดปลายนิ้วเท้าเลยค่ะ เหยียดไปให้ไกล เสร็จแล้วหายใจเข้ายกหน้าอกแอนตัว พอหายใจออกค่อยๆทิ้งศีรษะลงไปค่ะ ปักด้านบนของศีรษะไว้ที่พื้น แค่นี้เองค่ะ แล้วก็หายใจลึกๆ เวลากลับมาก็ยกศีรษะขึ้นกลับมาค่ะ ค่อยๆถอยข้อศอกออก นอนลงไปช้าๆ เดินมือออก ไงล่ะคะ เท่านี้นะคะ แทนที่จะงอไหล่อยู่ เราก็สามารถเปิดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก บริเวณหัวไหล่ เพื่อที่จะยืนตรงสง่าผ่าเผยได้แล้ว กลับไปลองทำที่บ้านดูนะคะ แล้วเราเจอกันเร็วๆนี้แน่นอน โยคะสีชมพูกับจิ๊บ ที โอ แอล republic ดอท คอม ค่ะ